อธิบายเร็วนิดหนึ่งนะอาจารย์เวลาจำกัดแต่ว่าเนื้อหามันเข้มข้น
ครับ
อาจารย์มีงาดำอันนี้งาดำ
<laughs> งาดำครับ
แล้วอาจารย์ทำอะไรกับมันฮะตอนอาจารย์วิจัย
งาดำเนี่ยผมก็ในเรื่องของวิทยาศาสตร์เราก็ต้องใช้สารที่มันจะมีอยู่ในงาดำ
นี่คืองาดำ ครับ
อันนั้นก็เป็นสารสกัดเซซามิน
ก็คือสกัดงาดำออกมาได้อะไรฮะอาจารย์
สกัดออกมาจริงๆแล้วมันก็จะได้สองส่วนก็คือน้ำมัน
ได้ อันนี้
กับเนื้องา
นี่นะนี่คือเนื้องา
กับ เนื้องา
ไอ้นี่คือน้ำมันงา
หีบเย็นนะที่เขาบอกว่าหีบเย็นหีบเย็น
อืมค่ะ
อ๋อที่เราโรยอะไรกินกันใช่ไหม
โรยกินก็คืองา
อ๋องาอ๋อนี่น้ำมันงา
ที่เขาบด งาอันนี้น้ำมันงาไป
ครับ เสร็จแล้วยังไงต่อฮะอาจารย์
ใส่สลัดครับอันนี้ใส่สลัด
ครับแล้วอาจารย์ไปสกัดอะไรต่อฮะพอได้สองอันนี้เสร็จ
สองอันนี้เสร็จเราก็เลยนักวิทยาศาสตร์ก็เลยบอกว่าแล้วสารสำคัญที่มีอยู่ในธัญพืชงาเนี่ยคืออะไรเราก็เลยสกัดก็ได้ตัวนี้ออกมา
ครับ มันคือ
เซซามินเป็นสารสกัด
ไอ้ขาวๆเนี่ยเหรอ
ครับผมอันนี้ 99.99% เลยครับ
กี่ กิโลถึงจะได้ขนาดนี้ออกมา
1 กิโลของงาเนี่ยจะได้เซซามินประมาณ7 กรัม
อืม
โอ้โหใช้เยอะเลยไหมอาจารย์
<laughs> เยอะต้องเป็นตันนะ
ครับคำถามคืออาจารย์ทำวิจัยคืออาจารย์สอนโรงเรียนแพทย์สอนคณะแพทย์มาที่เชียงใหม่มา30กว่าปี
ครับผม ครับ
เป็นนักวิทยาศาสตร์เป็นนักวิจัยใช่ไหมครับ
ครับครับ
อาจารย์เลือกตัวนี้เพราะอะไรอ่ะทำไมไม่เอาขิงทำไมไม่เอากระเทียมทำไมมันเป็นงา
ประเด็นที่หนึ่งที่ผมมองเห็นครับเพราะว่ามันเป็นอาหารซึ่งมันมีอยู่ค่อนข้างมากแล้วก็มีการใช้กันมา
ครับ ครับ
4,000 ปีอันนั้นเป็นเหตุผลหลักเลยจริงๆเพราะว่าถ้า
ค่ะ
อืม
สมมุติว่าเราไปเลือก ขิงหรือข่าเนี่ยมันคล้ายๆกับเรากินแทนข้าวไม่ได้เรากินแทนอาหารไม่ได้
เออมันบ่อยไม่ได้
มันมีคุณวิสันคุณไม่กิน
เออกินขิงบ่อยทุกวันก็คงไม่ไหวอ่าฮะ
กินเค็มบ่อยทุกวันไม่ไหวอะไรทำนองเหล่านี้
แต่งานี่คือมันยังไงมันเหมือนอาหารทั่วไปกินเรื่อยๆได้อย่างนี้เหรอฮะ
ถูกต้องครับถูกต้อง
อ๋อก็เลยเลือกมา
กินแทนข้าวได้พูดง่ายๆ